เทียบ สาม สี่ สีฟ้าสวัสดี พร้อม พร้อม สาม สี่
สีฟ้าสวัสดีค่ะ
เทียบ สาม สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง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  สาม หนึ่ง สอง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  สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง เทียบ สาม สี่ เคลียร์ สาม สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง เคลียร์ สาม สี่ กรรมการเจ้าขาพร้อม พร้อม สาม สี่
กรรมการเจ้าขา โปรดเมตตาสีฟ้าเราหน่อย สีฟ้าของเรามีน้อย สีฟ้าของเรามีน้อย โปรดเมตตาหน่อยนะคะกรรมการ กรรมการเจ้าขา โปรดเมตตาสีฟ้าเราหน่อย สีฟ้าของเรามีน้อย สีฟ้าของเรามีน้อย โปรดเมตตาหน่อยนะคะกรรมการ
เคลีย สาม สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง เคลียร์ สาม สี่ สู้เขาพร้อม พร้อม สาม สี่ สู้เขา
เอาชัยชนะ อย่าลดอย่าละ มานะเข้าไว้ อดทน และมีวินัย เอาชิงเอาชัย มาให้สีเรา สู้เขาเอาชัยชนะ อย่าลดอย่าละ มานะเข้าไว้ อดทน และมีวินัย เอาชิงเอาชัยมาให้สีเรา
หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง เคลียร์ สาม สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง เคลียร์ สาม สี่ ย้ายฟ้าพร้อม พร้อม สาม สี่
ย้ายฟ้า ท้าดิน ได้ยิน ขึ้นสวรรค์ ปิดถนน เปิดสวรรค์ เทวดา ลงมาเชียร์ สีฟ้า
เคลียร์ สาม สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง
หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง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  หนึ่ง
สเต็ปสอง สเต็ปพร้อม สอง สี่
ตึง ตึง โป๊ะ ตึง ตึง โป๊ะ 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 ตึง ตึง โป๊ะ ตึง ตึง เอ๊ะ ตึง ตึง โป๊ะ ตึง ตึง โป๊ะ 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 ตึง ตึง โป๊ะ ตึง ตึง เอ๊ะ ตึง ตึง โป๊ะ ตึง ตึง โป๊ะ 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 ตึง ตึง โป๊ะ ตึง ตึง เอ๊ะ
สีฟ้าน่ารักไหมคะ สีฟ้าน่ารักพร้อม สาม สี่
สีฟ้าน่ารัก คึกคักเวลาลงเล่น สีฟ้าใจเย็นๆ เวลาลงเล่นน่ารักน่ารัก สีฟ้าน่ารัก คึกคักเวลาลงเล่น สีฟ้าใจเย็นๆ เวลาลงเล่นน่ารักน่ารัก
เข้ามาเชียร์ตัวนะ พร้อม พร้อม สาม สี่
เข้ามาเชียร์ตัวนะ เออนะ เออนะ เธออย่าแพ้เขานะ เออนะ เออนะ เธอสู้เขานะ เออนะ เออนะ สีฟ้าสู้สู้ สีฟ้าสู้ตาย สีฟ้าไว้ลายสู้ตายสู้สู้ สีฟ้าสู้สู้ สีฟ้าสู้ตาย สีฟ้าไว้ลายสู้ตายสู้สู้
ยอดเยี่ยมพร้อม พร้อม สาม สี่ ทะเลแสนงามพร้อม สามสี่ เคลียร์สามสี่ หนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง เคลียร์สามสี่ ทุกคนเต้นได้ดีจังเลยนะ สวยมาก สวยมาก
โอ้ โอ้ เดินทางมาไกลนะปีเตอร์
เป็นไงบ้างวิลเลียม
โอ้
เหนื่อยมากเลย
แต่ว่าได้มาดูการแสดงสวยๆแบบนี้ก็คุ้มค่าแล้วนะปีเตอร์นะ
โอ้ข้าชอบมากเลย แต่มีแม่นางคนหนึ่งที่ข้าสนใจเป็นพิเศษ
เอ้าเจ้าสนใจแม่นางอย่างนั้นเหรอแม่นางคนไหนหรือปีเตอร์
แม่นางคนนั้นไง
คนนั้นเหรอคนที่อยู่ข้างหน้าสุดใช่หรือไม่
ใช่แล้ว
เอ้าถ้าได้แค่มองเมื่อไหร่จะได้ครอบครองล่ะเข้าไปสิปีเตอร์
สวัสดีครับแม่นาง
ท่านมีอะไรหรือ
ข้าอยากรู้จักเจ้าเฉยๆแม่นางชื่ออะไรหรือ
ข้าชื่อแก้ว ท่านมีอะไรหรือ
ข้าชื่อปีเตอร์นะหรือเรียกข้าว่าเปรมก็ได้ ข้ามาจากประเทศโปรตุเกส ข้ามาเพื่อค้าขาย แต่ข้าดันมาเจอเพชรเม็ดงามเช่นเจ้าก่อนไงล่ะ
ปากหวานดีนะท่าน แหม
ข้าอยากรู้จักเมืองไทยมากกว่านี้ เจ้าลองพาข้าชมเมืองไทยหน่อยได้หรือไม่
ท่านอยากไปที่ไหนหรอ เมืองไทยน่ะ มีที่เที่ยวตั้งหลายที่
แถวนี้มันมีตลาดหรือไม่
ตลาดเหรอ อ๋อ รู้แล้ว ก็ตลาดน้ำยังไงล่ะ ท่านอยากไปไหม
ตลาดที่มันอยู่ใต้น้ำหรือ
ไม่ใช่ ตลาดน้ำน่ะ คือตลาดที่อยู่ริมคลองต่างหากมีของขายเต็มไปหมดเลยท่าน
งั้นเราลองไปกัน
ได้ ข้าจะพาท่านไปเอง นี่น่ะ ตลาดน้ำยังไงล่ะ ท่านเคยมาไหม
ข้าไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลย
นี่ร้านอะไรหรือ
อ๋อ นี่ร้านขนมครกเอง ขนมครกอ่ะมันเป็นขนมไทยโบราณ ที่มีส่วนผสมเป็นแป้ง เป็นแป้งข้าว แล้วก็ผสมกับน้ำกะทิ ซึ่งเวลาผสมกันแล้วนำเอาไปทอด ก็จะมีความนุ่มละมุนและด้านนอกก็จะมีความกรอบอร่อย โดยเวลาเราผสมผสานข้าวโพดหรือโคโค่นัทเข้าไป มันก็จะทำให้มีเนื้อที่หอมและอร่อยขึ้นมากครับ
ไหนท่านลองชิมสิ
ขนมอะไรเนี่ยชื่อแปลกจริงๆเลย
โอ้ยท่านก็ต้องแปลกอยู่แล้วสิ เนี่ยขนมครกนะย่อมาจากคอรอกอหรือคนรักกันเหมือนท่านทั้งสองคนยังไงล่ะ
นี่คือร้านผ้าไหมไทย ท่านเคยใช้ผ้าไหมไทยไหม
ข้าเพิ่งเคยใส่ครั้งแรกเนี่ย ข้าไม่เคยใส่ที่ไหนมาก่อนเลย
นี่คือผ้าไหมไทยมีประวัติมายาวนานมากกว่า100 กว่าปีและมีประวัติที่น่าซาบซึ้งเป็นอย่างยิ่ง และมีประวัติที่น่าซาบซึ้งเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าพระพันปีหลวงทรงได้ ประวัติให้กับมีความดังกลับมาอีกครั้ง
พระพันปีหลวงเป็นคนฟื้นฟูให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งสินะ เป็นเกียรติของพวกเราจริงๆขอบคุณมากเลยนะไว้ข้าจะแวะกลับมาอีก
ข้าชอบมากเลยอ่ะ มันช่างงดงามจริง แต่ข้าว่ามันยังได้ไม่เท่าเจ้าเลย
ท่านอยากได้สักผืนหรือไม่
งั้นข้าขอทั้งตะกร้านี้เลยได้หรือไม่ ข้าจะเอาไปขายที่ประเทศของข้า
ได้สิเจ้า
เดี๋ยวเราท่านไม่จ่ายเงินเหรอ
ข้ามีให้แต่ความรักกับเจ้า
โอ้ข้าคงรับไว้ไม่ได้สิเจ้า
งั้นข้าขอให้แม่นางละกัน
เป็นคนปากหวานตลอดเลยนะท่าน แล้วนี่ร้านอะไรหรือ
นี่ก็คือร้านเครื่องดนตรีไทยแห่งนี้เจ้า
อ๋อ นี่น่ะร้านโปรดของข้าเอง ท่านเคยเห็นเครื่องดนตรีแบบนี้หรือไม่
ข้าไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลย ข้าเคยเห็นประเทศของข้าแต่ว่ามันน่าจะเรียกว่าไวโอลิน
เครื่องดนตรีไทยเนี่ยจะมีความแตกต่างจากเครื่องดนตรีสากลอยู่ที่ว่าเครื่องดนตรีไทยเวลาฟังแล้วเนี่ยมันจะมีความรู้สึกที่หวานหู ซึ่งต่างจากเครื่องดนตรีสากลที่ยังมีความทุ้มอยู่ และรู้ไหมครับว่าเครื่องดนตรีไทยเนี่ยเป็นเครื่องดนตรีที่ใช้สำหรับ แสดงวัฒนธรรมโขนซึ่งเป็นสิ่งที่พระพันปีหลวงได้ทรงฟื้นฟูขึ้นมา
อืมช่างเป็นเรื่องราวที่สวยงามจริงๆเลย
ซึ่งเป็นสิ่ง
ข้าอยากฟังสักเพลงจังเลย แถวนี้มีคนเล่นเป็นหรือไม่
ข้าเล่นเป็นแต่ว่าเล่นไม่เก่งหรอกนะ
งั้นข้าขอลองฟังสักเพลงได้หรือไม่
เอาที่ท่านอยากได้เถิด รู้ไหมนะ ท่านเคยได้ยินเพลงนี้ไหม
ข้าไม่เคยได้ยินที่ใดมาก่อนเลย แต่ข้าชอบเพลงนี้มาก
เพลงนี้น่ะเรียกว่าเพลงออเจ้าเอ๋ย กับเธอหนอเธอ
ๆอ่ะฮะ
ใช่ ข้าชอบเพลงนี้มากเลย ไว้ข้าจะไปฝึกมาใหม่แล้วจะมาเล่นให้ท่านฟังอีกนะ
ได้เลย แต่ครั้งนี้ข้าคงต้องกลับประเทศของข้าแล้ว ข้ามีภารกิจที่ข้าต้องไปทำที่ประเทศโปรตุเกสของข้า
ท่านต้องไปแล้วหรือ
ใช่เจ้า ถ้าฟ้าลิขิตมีจริงข้าขอให้เราได้เจอกันอีกนะแก้ว
เราจะได้เจอกันอีกจริงๆใช่ไหม
ใช่แก้ว เราได้เจอกันอีกแน่
ข้าเชื่อท่านเสมอนะ หวังว่าท่านจะกลับมาในเร็ววัน ข้าจะรอท่าน
ๆบ๊ายบายแก้ว
ต้องใช้อีกป่ะ ไม่เอาครับ ฝากนิดนึงครับ
One, two, one, two, three, four.
แดดร้อนร้อนเมื่อถึงนครจะลับไปเมฆาทอแสงเรืองอร่ามส่องงามตา ในนภาสลับใจลำพร แดดร้อนร้อนเมื่อถึงนครจะลาโลกไป ไกล ยามนี้จำต้องจากจากดวงใจ ไกลแสนไกลสุดห่วงจอดดวงตา แต่ก่อนเคยคลอเคลียกัน ทุกวันคืนรื่นอุรา ต้องอยู่เดียวเปลี่ยววิญญาณเหมือนดัง the bright in the dawn แดดร้อนร้อนเมื่อถึงนครจะลาโลกไป ไกลความรักเราคงอยู่คู่กันไป ในหัวใจคงอยู่คู่เชยชม
ว่าไงปีเตอร์ ทิ้งฉันไปเลยนะวันนั้นน่ะ
ข้าขอโทษจริงๆวิลเลียมแต่ครั้งนั้นที่ข้าไปอ่ะข้ากอบโกยเงินมาได้เยอะมาก
อ๋อที่เจ้าบอกว่าเจ้าไปเจอแม่นางคนหนึ่งและแม่นางคนนั้นพาเจ้าไปเจอขนมอะไรนะ
ขนมครกคอรอกอคนรักกันน่ะ
อ๋อ อ๋อ ไอ้มุกที่เจ้าเล่นเฉยๆนั่นน่ะนะ
อืมว่าไป
แล้วเจ้าก็ไปเจอผ้าไหมไทยแล้วก็เครื่องตีไทยใช่หรือไม่
ใช่แล้ว
อ้าวแล้ววันนี้เจ้าเจอนางที่นี่หรือไม่
ข้ายังไม่เจอเลย
อ้าวแต่ข้าเหมือนจะเห็นนางอยู่แวบๆนะ
โอ้แม่นางคนนั้นเหรอ
ใช่ไหมล่ะ
น่าจะใช่แล้วแหละงั้น
เอาก็เข้าไปสิ
สวัสดีแม่นางข้าขอโทษ
ไม่ได้เจอกันนานแล้วนะเนี่ย ท่านมาไงไปไงล่ะ
ข้าไปหาเงินมา ข้าได้เงินมาเยอะเลย ถ้าข้าไม่ได้เจ้าล่ะนะ ข้าคงไม่ได้เงินมากขนาดนี้หรอก
ข้าดีใจกับท่านมากเลยนะ ท่านผิดสัญญากับข้านะรู้ไหมข้ารอมานานมากเลย
ข้าขอโทษจริงๆแต่ครั้งนี้ข้าอยากกลับมาเต้นรำกับเจ้านะ
จริงเหรอท่านข้ายินดีมากเลยแหละ เรามาเต้นรำกันดีไหม
ดี
Oh, let me say, just to say what I say. Or do you say, just to say what you say? Oh, let us say, just to say what we'll say. Now what we say, just something to be gay, to chase the troubles and the cares of the day away. Let us sing the song, we want to be happy today. Happiness comes only once in a lifetime. We do not know whence we come, where we go. So here goes. Now let me say, just to say what I say. And do you say, just to say what you say? Let us sing the song, we want to be happy today. สาม สี่ สีฟ้าขอขอบคุณพร้อม พร้อม สาม สี่